Điều này là minh chứng rõ ràng
วันนี้เรามาฟัง คลิปวิดีโอของ
chênh lệch kinh tế giữa Việt
ชาวเวียดนามที่ได้ ทำการเปรียบเทียบซึ่งพูดถึงความ
Thái Lan hơn 30 năm trước. Tuy nhiên, để cái phần lớn tại
ก้าวหน้าและการพัฒนาของเวียดนามที่ เหนือกว่าประเทศไทยในหลายๆด้าน
Thủ tướng Thái Lan Srettha Thavisin
โดยมีการเปรียบ เทียบในเรื่องเศรษฐกิจการเมือง
phải thừa nhận rằng Thái Lan
และ นโยบาย ต่างประเทศ
hậu so với Việt Nam trong các hiệp định thương mại
สรุปเป็นข้อๆได้ดังนี้นะครับ
và mong muốn sẽ đuổi kịp Việt Nam.
โดยเรื่องแรก ชาวเวียดนาม
Ý kiến này được đưa ra sau khi Thái Lan thông báo
ก็ได้พูดถึง เศรษฐกิจ เวียดนามมี การเติบโต
dự báo tăng trưởng kinh tế năm 2023 của họ từ 0,1 đến 0,6% GDP với kế hoạch ban đầu.
ทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วจากการปฏิรูปนโยบายและการเปิดประเทศสู่การลงทุนจากต่างประเทศหรือ FDI ในขณะที่ประเทศไทยยัง
Trước đó, Thái Lan đã nhiều lần
คงเผชิญกับปัญหาทางการเมืองและ กฎหมายที่ไม่เสถียรทำให้นักลงทุนลังเลในการลงทุน
trưởng kinh tế trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2022. Vì vậy,
2. การค้าและการ ลงทุน
sau những con hổ của nền kinh tế châu Á, Thái Lan
เวียดนาม ได้ทำข้อตกลงการ ค้ากับประเทศสำ
gặp khó khăn trong
คัญๆเช่นสหรัฐอเมริกาสหภาพ
duy trì sự phát triển. Bao nhiêu năm nữa Việt Nam có thể đuổi kịp Thái Lan
ยุโรป ขณะที่ประเทศไทย ยังล่าช้าในเรื่องนี้
khi đi vào
เนื่องจากปัญหา
Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ
ภายในประเทศ 3. นโยบายและเทคโนโลยี
theo bạn nhé. Thái Lan tương tự như Việt Nam thuộc nhóm quốc gia đang phát triển, nhưng nền kinh tế của họ được xếp vào các nhóm
เวียดนามเริ่มมีการลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรมมากขึ้นทำให้สามารถ ดึงดูดนักลงทุนและแรงงาน คุณภาพสูง
mới, tức là mức trung bình giữa các nước phát triển
ในขณะที่ประเทศไทยยังต้องพัฒนาเรื่องนี้อีกมาก
đang phát triển. Gần đây,
ครับแล้วเราลองไปฟัง
IMF đã đưa ra dự báo đề xuất
สรุปจาก คลิป วิดีโอนี้ ต้นทางกันนะครับ
đó là quy mô GDP của Việt Nam
โดยผมก็ได้ สรุปมาให้เพื่อนๆได้ ฟังกันแบบคร่าวๆ
bắt kịp Thái Lan.
ประมาณนี้นะครับ
Hãy nói đến kinh tế, Việt Nam sẽ vượt qua Thái Lan.
ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงความ
Cảm thấy
ก้าวหน้าและการพัฒนาของ
bởi Thái Lan có nền giàu cao hơn
เวียดนามที่แซงหน้าประเทศไทยในหลายๆ ด้าน
so với Việt Nam,
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญมากในการ
ở thế kỷ 19 và thế kỷ 20.
เปรียบเทียบเศรษฐกิจ
Nhờ về chính sách ngoại giao linh hoạt, Thái Lan tránh được cuộc xâm lược và
และการพัฒนาของทั้งสอง ประเทศ ก่อนอื่นเรามาดูที่เรื่องของการ
không gian độc lập, hòa bình tương đối lâu dài
เติบโตทางเศรษฐกิจ เวียดนามมีอัตราการ เติบโต ทางเศรษฐกิจที่สูงมาก
và chiến tranh thế giới thứ hai.
เหตุผลหลักก็คือการ
Trong khi nền kinh tế Thái Lan từ giai đoạn 1960 đến năm 1990 luôn duy trì ở tốc độ tăng trưởng trung bình là 7,5%.
ปฏิรูปเศรษฐกิจและนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาลเวียดนาม ทำให้ สามารถดึงดูด การลงทุน จากต่างประเทศได้มากขึ้น
Việt Nam giải phóng miền Nam vào năm 1971
การเปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศหรือที่เรียกว่า FDI นั้น
phải chịu cấm
มีบทบาทสำคัญในการ
20 năm, trong khi Việt Nam phải hồi phục và tái độc lập
เสริมสร้างขีดความสามารถ ในการแข่งขันของเวียดนามในตลาด โลก
khi tổn thất của chiến tranh. Thái Lan đã trải qua
เมื่อพูดถึงการค้าและการลงทุน
bình
เวียดนาม สามารถ ทำข้อตกลงการค้า
với tỷ giá ổn định,
กับประเทศสำคัญๆ
chính sách thuế hấp dẫn.
เช่น
Trong những năm 1990, nền kinh tế của Thái Lan đạt tốc độ tăng trưởng ấn tượng.
สหรัฐอเมริกาและ สหภาพยุโรปได้สำเร็จ โดยข้อตกลงเหล่า นี้ไม่เพียง
Có thể nói rằng kinh tế của Việt Nam kém xa so với
แต่ช่วยเพิ่มโอกาสใน การส่งออกสินค้าและบริการแต่ยังทำให้
khi khởi đầu.
เศรษฐกิจ ของเวียดนามมี
Có nhiều lý do tin rằng Việt Nam sẽ bắt kịp Thái Lan trong năm
ความมั่นคง ยิ่งขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยยังมีความล่าช้าในการทำข้อตกลงลักษณะ
quốc gia khám phá.
นี้เนื่องจากปัญหาภายในประเทศ
Trong suốt giai đoạn từ năm 2008 đến năm 2018, tốc độ
และนอกจากนี้รัฐบาลเวียดนาม
Thái Lan đã giảm
ยังสนับสนุน การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง
thậm chí xuống mức là 0,7% vào năm 2009.
ซึ่งเป็นปัจจัย สำคัญที่ช่วยให้
Khi kinh tế của Việt Nam ổn định hơn so với tốc độ tăng trưởng là 7% trong 10 năm qua và được đánh giá là một trong những câu chuyện thành công của kinh tế trong thế kỷ 21
เวียดนามสามารถ ผลิตสินค้าและ บริการที่มีคุณภาพสูง และมีความ สามารถในการแข่งขันใน ยุคดิจิทัล การลงทุนใน ด้านเทคโนโลยีทำให้เวียดนาม กลายเป็นจุดหมาย
liệu của Quỹ tiền tệ IMF.
ปลายทางที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุน
Vào năm 1990, quy mô tổng sản phẩm quốc nội 22, tỷ lệ này đã giảm xuống đáng kể với GDP của Thái Lan đạt 495 tỷ đô, trong khi Việt Nam là 406 tỷ đô.
ต่างชาติ และอีก ประเด็นหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือการ พัฒนาโครงสร้าง พื้น ฐาน เวียดนามได้ลงทุนในโครงสร้างพื้น ฐานอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นถนนท่าเรือหรือ สนามบิน
Điều này đồng nghĩa rằng sau 32 năm, GDP của Thái Lan
การพัฒนาเหล่านี้ทำให้การ ขนส่งสินค้าและการค้าระหว่างประเทศมีความสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น
10 lần xuống còn 1,2 lần so với Việt Nam. Theo số liệu từ Hội đồng Phát triển Kinh tế và Xã Quốc gia, Thái Lan ghi nhận mức tăng trưởng GDP là 2,3% trong năm 2022, trong khi số liệu của Tổng cục Thống kê cho thấy Việt Nam đạt mức tăng trưởng
ซึ่งเป็นผล ดีต่อเศรษฐกิจ โดยรวม และเมื่อ พูดถึงคุณภาพชีวิตของ ประชาชน เวียดนามก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นมาก คุณภาพชีวิตของ ประชาชนดีขึ้น เนื่องจากการพัฒนาเศรษฐกิจและการสร้างงานที่มากขึ้น
gấp 3 lần so với
นอกจากนี้การศึกษาของ
Thái Lan.
เวียดนามก็มีการพัฒนา
Khi điều kiện kinh tế cải thiện nhanh chóng, GDP bình quân người của Việt Nam cũng tăng gấp 6,95 lần, từ 600 đô vào năm 2005 lên khoảng 4.170 đô vào năm 2022, khiến cho thu nhập tăng và sức mua cũng tăng theo.
อย่างต่อเนื่องทำให้คนรุ่นใหม่มีทักษะ และความรู้ที่พร้อมจะแข่งขันในตลาด โลก สุดท้ายนี้การเปรียบเทียบกับประเทศไทยจะเห็นได้ชัดเจน ว่าเวียดนามมีความ มั่นคง ทางการเมือง และนโยบายที่ชัดเจนมากกว่า
Theo báo cáo của World Bank, tầng lớp trung lưu của Việt Nam hiện
ในขณะที่ประเทศไทย ยังคงเผชิญกับปัญหาทางการเมืองและกฎหมายที่ไม่เสถียร
13% dân số và được dự báo sẽ tăng lên 26% vào năm 2026.
ส่งผลให้นักลงทุนลังเลในการลงทุนในประเทศไทยและหันมาสนใจ เวียดนามแทน
Có thể rằng, mặc dù bước vào sau hàng trăm tỷ,
ครับแล้วเราลองไปฟัง ความคิดเห็นของชาว
kinh tế Việt Nam có khả năng cạnh tranh và vượt qua Thái Lan.
เวียดนามนะครับว่าจะมีความ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้
Trong bối cảnh căng thẳng thương mại Mỹ-Trung
โดยท่านแรกก็ได้เข้ามา แสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้นะ ครับ
thúc đẩy làn sóng chỉ sản xuất ra Trung Quốc, Thái Lan và Việt Nam được coi là hai điểm nhấn hứa hẹn cho các nhà đầu tư nước ngoài.
เวียดนามได้ทำการ ปฏิรูปเศรษฐกิจ อย่างจริงจังและนโยบาย เปิดประเทศ ทำให้ สามารถดึงดูดการลงทุนจาก
Tuy nhiên, Việt Nam đang tỏ ra vượt trội hơn
ต่างประเทศได้มาก ขึ้น นี่จึงเป็น เหตุผลหลักที่ทำให้เราสามารถแซงหน้าประเทศไทยในหลายๆด้าน
nhờ các yếu tố như dân số đông đúc, tham gia tự do, thị trường tiêu thụ nội địa mở rộng và tình hình chính trị ổn định.
ความคิด เห็นต่อมาครับ การพัฒนาของเวียดนามในด้าน
Nguyên nhân chính thúc đẩy nền kinh tế Việt Nam để nhanh chóng tăng trưởng vượt qua Thái Lan là nhờ vào lực lượng lao động vàng.
โครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีเป็น สิ่งที่น่าภูมิใจ เราสามารถ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนใน หลายเมือง และรัฐบาลก็
Theo Ngân hàng Thế giới World Bank, dân số của Việt Nam vào năm 2022 là 97 triệu người và dự kiến sẽ đạt 120 triệu người vào năm 2050.
มีการสนับสนุนที่ดี ความคิดเห็นต่อมาครับ ประเทศไทยยัง คงมีปัญหาทางการเมืองที่ไม่เสถียรทำให้ นักลงทุนหันมาสนใจเวียดนาม แทนซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราในการพัฒนา
Trong số này, 70% dân số dưới 35 tuổi và tuổi thọ trung bình là 76 tuổi, cao nhất trong các nước có thu nhập cao tương tự ở ASEAN.
เศรษฐกิจ ต่อมาครับ เวียดนามมี การเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่รวดเร็ว เนื่องจาก นโยบายที่
Chỉ số năng lực của Việt Nam đứng thứ
เอื้อต่อการลงทุนและการค้ากับต่างประเทศ
48 trong tổng số 156 quốc gia và đứng thứ hai trong ASEAN, chỉ sau Singapore.
ทำให้เรามีรายได้ใน การจ้างงาน เพิ่มมากขึ้นอย่างมาก ความคิดเห็น ท่านต่อมาครับ
Trái lại, quy mô dân số của Thái Lan
การศึกษาของเรามีการพัฒนา
27 triệu người, nhưng lại có tới 12 triệu người già từ 60 tuổi trở lên.
อย่างต่อเนื่องทำให้คนรุ่นใหม่ มีทักษะ และความสามารถที่แข่งขัน กับประเทศอื่นๆ
Dự báo cho thấy
ได้
số nước này, Thái Lan đang trên đường trở thành một xã hội già
ความคิดเห็น ท่านต่อมาครับ การที่เวียดนามสามารถทำข้อตกลงการค้ากับประเทศใหญ่ๆได้
vào năm 2031, với 28% dân số sẽ từ 60 tuổi trở lên.
เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของ เรา และทำให้เรามี
Sự già hóa dân số trở thành gánh nặng Thái Lan khi phải chi trả khoản tiền
ตลาดการส่งออก ที่กว้างขึ้น ต่อมาครับ
lớn cho an sinh xã hội và lại thiếu lực lượng lao động, đặc biệt
นโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมการพัฒนา เทคโนโลยีและนวัตกรรม
là những người có trình độ cao để xử lý các công nghệ mới và phức tạp.
เป็นสิ่งที่ดี ทำให้เวียดนาม สามารถพัฒนาสินค้า
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cũng dự đoán rằng lực lượng lao động sẽ làm giảm tốc độ tăng kinh tế
และบริการที่มีคุณภาพ ความคิด เห็นท่านต่อมาครับ การลงทุนใน โครงสร้างพื้น ฐาน เช่นถนนและท่าเรือทำให้การ
Thái Lan trong 20 năm tới.
ขนส่งสินค้าและการค้าระหว่าง
Trong thời hiện đại, khi mọi người đề cập với việc
ประเทศมีความสะดวกและรวดเร็วมาก ขึ้น
chuỗi cung ứng toàn cầu và tìm kiếm các quốc gia như Ấn Độ, Việt Nam
ท่านต่อมานะครับ เวียดนามมีการพัฒนาในหลาย
và Mexico, nền kinh tế Thái Lan lại không nhận được nhiều sự chú ý.
ด้านแต่เรายังต้อง ทำงานหนักต่อไปเพื่อรักษาความสำเร็จ และเพิ่มความสามารถใน
Vậy cách đây một thập kỷ, Thái Lan đã nổi lên với tốc độ nhanh chóng, thu hút các hãng sản xuất ô tô toàn cầu đầu tư vào
การแข่งขัน ความคิด เห็นต่อมาครับ ความร่วมมือ ระหว่างประเทศในด้าน การศึกษา
Đông Nam Á này.
ทำให้สามารถเรียน
Thời điểm đó, Thái Lan được gọi là Detroit của Đông
รู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ มาพัฒนาได้อย่าง รวดเร็ว
Bởi Detroit là thành phố của tiểu bang
ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ
nước Mỹ, từng là trung tâm sản xuất ô tô lớn nhất thế giới
ผมเห็นว่าเวียดนามมีศักยภาพ
và là biểu tượng của ngành công nghiệp ô tô.
ที่จะก้าวกระโดดไปไกลกว่า นี้ แต่ถ้าเรามี
Tuy nhiên,
การวางแผนและ
kỳ lớn
นโยบาย ที่ชัดเจน
như đã quá xa đối với người Thái. Hơn 30 năm qua,
ท่านต่อมาครับ
cuộc đảo chính quân sự
รัฐบาลได้ทำงานหนักใน
Thái Lan
การสร้างสภาพ
dường như không thể vượt qua mức thu nhập trung bình hàng ngày.
แวดล้อมที่เหมาะ สมสำหรับการ ลงทุนและการพัฒนาเศรษฐกิจ
Thái Lan từng vượt trội hơn Trung Quốc về thu nhập bình quân đầu người, nhưng ngày nay
ความคิดเห็น ท่านต่อมานะครับ
lại bị tụt Lại với phong trào
การมีแรงงานที่มีคุณภาพ
tình
และการศึกษาเป็น
có một lò
สิ่งสำคัญที่ทำให้
đề phải giải quyết.
เวียดนามสามารถ
Tại sao Thái Lan đang rơi vào tình trạng tụt lại phía sau?
พัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ
Lớn là do bất ổn chính trị. Trong những năm qua, Thái Lan phải đối mặt với nhiều cuộc biểu tình và xung đột
การให้ความ สำคัญกับ ประสบการณ์ของประเทศ อื่นๆเพื่อนำไปปรับใช้ใน ประเทศเวียดนามนั้น เป็น เรื่องที่น่าสนใจ
gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến nền kinh tế và xã hội.
มาก ฉันเห็นว่าการเรียนรู้ จากประสบการณ์ของประเทศไทยนั้น
Mặc dù hệ thống chính trị Thái Lan
อาจช่วยให้เราได้เรียนรู้และ
song thường xuyên cạnh tranh quyền lực dẫn đến sự chia rẽ trong xã hội và
วิเคราะห์สถานการณ์ของเรา เองได้ดียิ่งขึ้น เราอาจได้แนวทางในการแก้ไข
cho việc giải quyết các xung đột chính trị một cách hòa bình.
ปัญหาหรือวิธีการในการ พัฒนาที่เรายังไม่เคยพิจารณามาก่อน
Ngoài ra, quân đội Thái Lan đã can thiệp vào cuộc
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
lần, làm suy yếu nền dân chủ Thái Lan.
อย่างไรก็ตามการ เรียนรู้จากประสบการณ์
Sự bất ổn chính trị đã phá hoại những thành tựu và công sức
ของประเทศเพื่อน บ้าน ก็ควรต้องพิจารณาอย่างมีเหตุผล
Thái từ trước năm 1990.
และวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน
Trong suốt 10 năm sau đó.
เพราะมันไม่ ได้มีแค่ด้านบวกเท่านั้น
Hơn nữa, tình hình
แต่อาจมีด้านลบและ
ổn định về mặt chính trị cũng khiến nhiều công ty nước ngoài không còn quan tâm đầu tư vào Thái Lan.
ผลกระทบที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วย ความคิด เห็นต่อมาครับ
Mới đây, việc các nhà đầu tư
สำหรับตัวฉันเองฉันอยากให้มีการ
đô la trên cổ phiếu và trái phiếu Thái Lan đã buộc Thủ tướng Thái Lan phải lên tiếng trấn an.
เรียนรู้จากประสบการณ์ของประเทศเพื่อน บ้านให้เป็นเครื่องมือใน การปรับปรุงสังคมและเศรษฐกิจของเราให้ดียิ่งขึ้น
Tuy nhiên, việc nhà đầu tư rút vốn bất kỳ thị trường nào cũng thể hiện sự mất lòng tin,
แต่ต้องการให้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่เพียงแค่ยึด ติดกับแบบแผนโดยไม่
uy tín của quốc gia này đang giảm dần.
คิดถึงสถานการณ์
Chỉ số an ninh
จริงในประเทศของเรา ด้วย
và an toàn của Thái Lan đứng rất thấp với vị trí 92
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
trên 117 nền kinh tế.
การเปิดประเทศและการปฏิรูปเศรษฐกิจของเวียดนามทำให้เรา
Sự bất ổn chính trị cũng là nguyên nhân khiến nhiều người do dự,
สามารถดึงดูดการ ลงทุนจากต่างประเทศได้มากขึ้น
lo ngại về an toàn. Việc Thái Lan ít tham gia vào các tổ chức thương mại song phương và đa phương cũng đã thừa nhận bởi Thủ tướng Thái Lan,
ความคิด เห็นต่อมาครับ เวียดนามยัง คงต้องพัฒนาต่อ ไปในด้านการ ศึกษา และเทคโนโลยี เพื่อ รักษาความ
khiến cho Thái Lan tụt hậu so với Việt Nam rất nhiều.
สามารถในการแข่งขัน
Các cuộc đàm phán giữa Thái Lan và Liên minh châu Âu đã bị gián đoạn bởi
ท่านต่อมา ครับ การพัฒนาทาง เศรษฐกิจของเวียดนามทำให้คุณภาพ
vào năm 2014 và chỉ mới bắt đầu lại gần đây.
ชีวิตของประชาชนดีขึ้น และ มีโอกาสในการ
Trong khi đó, số lượng các hiệp định thương mại mà Việt Nam tham gia với Thái Lan và các quốc gia trong khu vực
ทำงานที่ดีขึ้น ความ คิดเห็นท่านต่อมาครับ รัฐบาลมี การสนับสนุนใน
bao gồm những hiệp định lớn như là
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการลงทุน
EVFTA, CPTPP và RCEP.
ท่านต่อ มานะครับ
Điều này chưa kể, Việt Nam đã ký quan hệ đối tác chiến lược ở mức cao nhất
การมีนโยบายที่ชัดเจนและการ สนับสนุน จากรัฐบาลทำให้เวียดนาม
với nhiều đối tác như là Trung Quốc,
สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว
Nga, Nhật Bản, Hàn Quốc và mới nhất là Hoa Kỳ,
ในความคิดเห็น ต่อมาครับ
dẫn đến hệ lụy lớn. Thái Lan thu hút vốn đầu tư
ผมเห็นว่าเวียดนามมี ศักยภาพที่จะกลายเป็น
tiếp từ nước ngoài so với các đối thủ Trung Quốc
ประเทศที่มีความก้าวหน้าและมีความมั่นคงในด้าน
Nga,
เศรษฐกิจ
Malaysia và Indonesia. Năm ngoái,
ครับแล้วก็มาถึงความคิด เห็นของท่าน สุดท้ายแล้วนะครับโดยท่านนี้ก็ได้เข้ามาแสดง
kinh tế Thái Lan
ความคิดเห็นไว้
trong số các nền kinh tế lớn ở Đông Nam Á.
ดังนี้ครับ
Chúng ta thấy sự phát triển tương tự
การ พัฒนาของเวียดนามในหลาย ๆ ด้านทำให้เรามีความหวังและมองเห็น
lĩnh vực kinh
อนาคตที่ดี
nghệ như ở Việt Nam và Indonesia. Gần đây, hệ sinh thái ngành vi mạch bán dẫn ở Việt Nam đã có một bước tiến mới.
ครับแล้วก็ จบไปแล้วนะครับ สำหรับการแปลความ คิดเห็นของชาวเวียดนาม ซึ่งความคิด เห็นเหล่านี้
Hiện tại, Việt Nam có hơn 40 doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào lĩnh vực bán dẫn
สะท้อนถึงความภาคภูมิใจใน ความสำเร็จของเวียดนาม และความ หวังในอนาคต ที่สดใส
với các thương hiệu toàn cầu như là Intel,
ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ การศึกษา
Samsung,
และเทคโนโลยี
Apple, Hanami Gold.
การพัฒนาที่มีนโยบายที่ชัดเจน
Việt Nam cũng xuất khẩu ô tô điện
และสนับสนุน จากรัฐบาล
đến Mỹ và Canada với thương hiệu là
เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เวียดนาม ก้าวหน้า และมีศักยภาพ
khi Thái Lan
ในการแข่งขันกับประเทศอื่น
đang chờ sự chấp nhận và kêu gọi các tập đoàn nước ngoài
ๆครับและ เพื่อนๆล่ะครับ
đầu tư vào lĩnh vực này.
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน
Vấn đề khác Thái Lan cần phải chú ý liên quan đến nông nghiệp và nông
บ้างหากเพื่อนๆมีความคิด เห็นนะครับสามารถ แสดงความคิดเห็นใต้ คลิปวิดีโอนี้
khách du lịch đến Việt Nam thường nhận xét
ได้เลย และสุดท้ายฝาก เพื่อนๆกดติดตามและกด
ngoại trừ những vùng cao,
กระดิ่ง เพื่อเป็นกำลัง
nơi mà các dân tộc thiểu số sống
ใจให้ผมทำคลิปต่อ ไป
và một số vùng thường xuyên
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของใคร
tai ở miền Trung, thì phần lớn
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
thôn khác hiện nay trông chẳng
ขอบคุณและสวัสดีครับ
gì các thị trấn hay vùng ven đô thị có vẻ rất phát triển. Những điều này liên quan đến vấn đề chính trị đất nước, quản trị địa phương và chiến lược phát triển khác nhau của Thái Lan và Việt Nam. Thái Lan tập trung vào việc phát triển khu vực trọng điểm như là Bangkok, Nakhon, Pattaya và Chiang Mai, cũng như các khu vực ven biển, trong khi các tỉnh khác, đặc biệt là các tỉnh nằm sâu trong nội địa.